ครับเบิ้ง เบิ้งเลยครับผมหมานคักหมานเนี่ย ติดงูสองตัวไหม เบิ้ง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  มันกินกบเนี่ยมันพึ่งคายออกนี่ เนี่ย พอเรามามันก็คายงูออกเลย เป็นงูแสงอาทิตย์เนาะครับเนาะตัวใหญ่ครับ พัว ทั้งใหญ่ทั้งยาวเนาะ นี่ตัวหนึ่งนี่ ไอตัวสีแดงๆนี่เขาว่ามันเป็นตัวประเภทเมีย งูตัวเมีย ตัวสั้นๆเนี่ย ตัวเมีย มันกินปลาไปท้องไข่อึงลึงเลย บาดนี้ตัวยาวๆนี่เขาว่าเป็นตัวผู้ ตัวนี้ทั้งยาวทั้งใหญ่เนี่ย เว้ยตกใจเบิด จะมากินกบเนาะ แต่ว่ากินไปเรียบร้อยตัวนึงนี่เพิ่งคายออกนี่เหยียดขาเองเน่งอยู่นี่ ยาวอัดลาดอยู่นั่น มันคายออก เบิ่งเบิ่งบาดนี้สิปล่อยงูเด้อบาดนี้เด้อ สิได้จับงูเป็นครั้งแรกแล้วเนี่ย งูแสงอาทิตย์ มาตั้งกล้องไว้ อ่ะ วับ ตั้งดีๆเดี๋ยวมันล้มเด้อครับเด้อ อ่ะ อยู่บ่ โอเค มา เป็นการปล่อยงูนะครับ ปล่อยตัวนี้ก่อนอันดับแรก เอ้ยเขาให้จับได้มันบ่กัดเขาวะ งูมันบ่ฉกงูมันบ่มีพิษแต่ว่าเฮาก็บ่กล้าเนาะจับหางมันดีกว่า มันตัวใหญ่หลายเว้ย ว้าย เฮ้ยเอาหัวมาดิตกใจเบิด เอาหัวไปทางพุ่น เอาหางมา เฮ้ยให้มันออกเองดีกว่าบ่กล้าจับดอก เบิ่ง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  เบิ่งเบิ่งลูกเบิ่งเอาหัวลงไปเออ เอาหางลงไปด้วยลูก เฮ้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย เอาหัวลงไปก่อน เฮ้ยเอาหัวลงไปดีออกมาป่ะนี่ นั่นออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว ว้ายขนลุก เอ้ย ว้าย อย่างวะ อย่างแหงมันโมไม่พิษเอ้ย จัดเอ้ยออกไปเลยเว้ย จับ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 ลองจับเบิ้งเข้ามา เอา มาทักพี่ จับเบิ้งจับเบิ้ง ไปทั้งพุ่นไปทั้งพุ่น เบิ่งเบิ่งขอจับแน่ ขอจับแน่ลูก แน่พอดีเข้าไปอยู่น้ำกันแล้วบัดนี้ โอ้ยออกมาเออ ไปทางพุ่นไป เบิ่ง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  ก็ว่างูนี้มันบอกมีพิษ ปื๊ดอิ่มเพิ่นอิ่มเพิ่นเบิ่งลูกเบิ่ง ไหนขอจับหัวหน่อยครับ เบิ่งลูกเบิ่งให้พ่อจับหัวหน่อยเบิ่งเป็นจังได ไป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  ไปเบิ่งจะพาไปเขาป่าดีกว่า ป่าเขาแล้วลูกเด้อ ไป ไปทางพุ่นไปทางพุ่นไปไปไป เออไปเออตัวใหญ่คักเนี่ย ไปที่เรา ขอจับหน่อยครับ ขอรูปหน่อยครับ เฮ้ยตัวใหญ่แฮะ โอ้สงสัยไข่ว่ะตัวนี้ เบิ่ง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 ก็อยากจับมันเนาะ เออไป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  โอ้เดี๋ยวจับงูแล้วเว้ย ไปแล้วเขาปลาไปลูก แน่สิกลับมาอย่างล่ะ มันจะกลับมาอีก เออเหลืออีกตัวนี้ทีนี้ ว้าย เสียวมือวะ เบิ้งตัวนี้เด้อบัดนี้ตัวยาวนี่ เบิ้งตัวยาวมีกบนำ ใส่ละหัวเพิ่น เอาหางมาก่อน เอาหัวออกแล้วเว้ยออกแล้วเว้ย ไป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  ไปลูกไป เฮ้ยตัวใหญ่ครับ พุ่นตัวนี้ไปพุ่นเลยบัดนี้ โอเค ไป เหลือกบ2ตัวนี่นอนเอ็กเมงอยู่เนี่ย ตัวนึงมันกินไปแล้วเนาะ เขาก็จะเอา โยนให้มัน เพราะว่าเอานี่ปลาด้วยนี่ ปลาเอาโยนไปให้มันนะ ชุบไปเลย บานี้กบตัวนี้นะโยนให้มันซะมันกินแล้ว เนี่ย เอา ไป เอาปลาด้วย ไป โอเค เรียบร้อยครับ ที่เหลือก็เป็นกบเรานะ เรียบร้อย ปล่อยมันไปแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ